สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเรากลับมาพบเจอกันในช่วงเวลาของรายการคลินิกไทยจีนนะคะซึ่งจะเป็นรายการที่ทำให้แต่ละท่านได้รู้จักรูปแบบการรักษาโดยการใช้ศาสตร์การแพทย์ทางเลือกนะคะไม่ว่าจะเป็นศาสตร์การแพทย์แผนไทยหรือแม้แต่ศาสตร์การแพทย์แผนจีนนะคะซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ศาสตร์การแพทย์ทั้งสองศาสตร์เป็นที่ยอมรับนะคะแล้วก็เป็นที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะและปัจจุบันก็มีหลายๆคนนะคะเริ่มที่จะเข้าใจแล้วก็รู้จักวิธีการโดยการใช้ศาสตร์การรักษาแบบการแพทย์แผนจีนมากขึ้นนะคะเพราะว่าหลังจากที่เรามีการอบรมก็ดี 2-3 ครั้งนะคะแล้วก็รวมถึงประเด็นที่เราเปิดสายถามตอบในรายการนะคะอ้อยเชื่อว่าแต่ละท่านที่ติดตามรับชมรายการของเราในแต่ละวันนั้นคุณจะได้ทราบถึงวิธีการในการที่จะแก้ไขป้องกันและก็รักษาอาการที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ในขณะนี้นะคะการรักษาทุกศาสตร์นั้นมีทั้งจุดดีจุดเด่นแตกต่างกันไปแต่ไม่ว่าคุณจะใช้ศาสตร์การรักษาแบบไหนขอให้ใช้โดยมีองค์ความรู้ด้วยนะคะถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะอาการของเรานั้นจะใช้แบบนี้ได้หรือไม่ก็ให้ปรึกษาผู้รู้เอาเดี๋ยวนี้ศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะคะก็มี ชมรมนะคะแล้วก็มีเรื่องของการเรียนการสอนตามสถานที่ต่างๆหรือศาสตร์การแพทย์แผนจีนในบ้านเราปัจจุบันนี้ก็มีการเรียนการสอนแล้วเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอ้อยเชื่อว่าในอนาคตนะคะเราก็จะมีผู้ มีความชำนาญทั้งศาสตร์การแพทย์แผนไทยแล้วก็ศาสตร์การแพทย์แผนจีนกระจายไปตามจังหวัดใหญ่ๆมากขึ้นนะคะ เราเปิดสายกันนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายหมายเลขโทรศัพท์ 02 689 3673 นะคะ 02689 3673 นะคะส่วนท่านใดอยากจะสมัครเป็นสมาชิกรายการคลินิกไทยจีนนะคะก็ใช้เบอร์ 086 906 3991 นะคะ 086 906 3991 นะคะยังไงก็โทรศัพท์มาสมัครเป็นสมาชิกในรายการของเราตอนนี้ยังเปิดรับสมัครฟรีอยู่นะคะวันนี้เราจะไปพูดคุยกับ คุณหมอวิวัฒน์จงหมายลักษณ์นะคะท่านใดที่มีคำถามนะ 02689 3673 นะคะ 02689 3673 จะเป็นการฝากคำถามหลังไมค์หรือโทรศัพท์มาหน้าไมค์พูดคุยกับอาจารย์สดๆได้เลยนะคะวันนี้ไปพูดคุยกับคุณหมอวิวัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ วันนี้ต้องบอกว่าอาจารย์เลือกประเด็นที่ต้องบอกว่า แฟนรายการเราหลายๆคนน่าจะชอบอาจารย์แล้วก็น่าจะตรงกับวัยนี้ <laughs> น่าจะตรงกับวัยแฟนรายการของเราหลายๆคนนะฮะ
ครับ
อาจารย์บอกว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของคือถ้าพูดถึงคำว่าอายุยืนเนี่ยนะคะอาจารย์ถ้าแพทย์แผนไทยเนี่ยจะมีคำว่ายาอายุวัฒนะ ถูกไหมฮะแล้วอ้อยเชื่อแพทย์แผนจีนก็มีนะคะทุกตำรับตำราเนี่ยก็จะมีหมดจะทำยังไงให้เราอายุยืนการใช้ยาบ้างการอะไรบ้างแต่อาจารย์บอกว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการทำให้ตัวเองอายุยืนโดยที่ไม่ต้องพึ่งยา
แพทย์แผนจีนก็มี ครับ
อาจารย์บอกว่า8วิธีในการป้องกันโรคเพื่อทำให้เราอายุยืนนะคะโดยที่ไม่ต้องพึ่งยา
ครับ
เราจะยังไงดีอาจารย์เราจะเริ่มจากคำไหนก่อนอายุยืนนี่มันต้องขนาดไหนถึงถือว่าอายุยืน
คือ ก่อนที่จะอายุยืนเนี่ยเราต้องเตรียมตัวก่อน
ค่ะ ค่ะ
เตรียมตัวร่างกายให้พร้อม
ค่ะ
นะครับถ้าร่างกายเราแข็งแรงแล้ว
อือฮึ
ไม่เป็นโรค
ค่ะ
แม้แต่หวัดเนี่ย
ค่ะ
แม้แต่หวัดที่มาบั่นทอนสุขภาพเราเนี่ย
ค่ะ
ถ้าไม่มีเนี่ยคนนั้นก็จะอายุยืนอายุยืนอย่างมีคุณภาพ
ค่ะ ใช่ อ๋อต้องยืนอย่างมีคุณภาพนะ
ไม่ใช่อายุยืน
ไม่ใช่ยืนแล้วก็ป่วยเอาป่วยเอา
ยืนแล้วก็นอนอยู่บนเตียงแล้วก็มีสาย
<laughs> ก็ไม่ไหว อ่าใช่ใช่ใช่
นะสายเข้าที่จมูก
ค่ะ
นะลุกไปไหนก็ไม่ได้อย่างนั้นไปดีกว่าเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่อาจารย์
นะตอนนี้คำว่าอายุยืนเนี่ย
ค่ะ
มันต้องหาเงินซื้อไม่ได้
ค่ะ
สังเกตว่าคนรวยๆก็ไม่ได้อายุยืน
ถูกต้องค่ะ
นั้นอยากจะอายุยืนต้องทำเอง
อืม
ต้องถนอมตัวเองก่อนที่จะป่วย
ค่ะค่ะ
นะวันนี้เลยนำเสนอต่อเนื่องจากคราวที่แล้วที่มีคนเรียกร้องมาว่า
ค่ะ
ฉันอยู่ต่างจังหวัดอ่ะจะมารักษาที่กรุงเทพเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
อ่า ถูกต้อง
แล้วมารักษาครั้งเดียวก็ยังโอเคเนี่ยมาต่อเนื่องกันเนี่ย
เขาก็ไม่ไหว
ไม่ไหวแน่
ไอ้ครั้นจะไปรักษาในจังหวัดตัวเองก็คุณหมอก็อาจจะไม่มี
ครับแล้วก็
นะคะ
บอกว่าทำยังไงฉันกลัวเข็ม
อืม
นะ สอนวิธีที่ช่วยให้นอนหลับได้
อืม
แต่วิธีนี้
อือฮึ
ตั้งใจเดิมเนี่ย
อืม
ที่จะกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะแข็งแรงเนี่ยต้องนอนหลับดีก่อน คือ
อืม
ทำให้ร่างกายเนี่ยนอนหลับได้
ค่ะ
พอนอนหลับเต็มอิ่มเราเคยพูดไปเมื่อ 2-3 ครั้งที่แล้วเรื่องการนอนหลับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะอาจารย์
สำหรับคนที่อายุมากแล้วนอนไม่หลับ
ค่ะ
อันนี้ก็สำหรับคนที่มีอายุมากแล้วนอนไม่ค่อยหลับ
อืม
สามารถที่จะดูแลตัวเองก่อนนอน
ค่ะ
ท่าพวกนี้ต้องบอกว่า ทำก่อนนอน
เป็นท่าบริหารเหรออาจารย์
ก็ไม่ได้บริหารเป็นท่าที่กระทำต่อตัวเอง
อืม อือฮึ
ในการที่จะนวดหรือว่า
ค่ะ
เป็นการสัมผัส
อืม
นะ ถ้าเป็นรุ่นแรปก็เป็นไอ้พวกที่ทำแผ่นเสียงคึกคักคึกคักคึกคักไปมาแต่ว่าที่ทำกับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ในร่างกายมนุษย์
ค่ะ
ตามจุดฝังเข็ม
อื
นะครับ
มค่ะค่ะ
ใช้มือของเราเองทำกับตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ถ้าถูให้คนอื่นได้ก็ดีแต่ว่าบางช่วงอาจจะต้องถูให้คนอื่นคือโดยเฉพาะข้างหลัง
ค่ะ ค่ะ
แต่เราสามารถทำเองได้หมดตั้งแต่ข้างหน้าลงมา
อืม ค่ะนะคะ
ข้างหน้าลงมา
แสดงว่าวันนี้เนี่ยแต่ละท่านพออาจารย์พูดในแต่ละข้อที่เราจะพูดถึงทั้งหมด8ข้อเนี่ยถ้าจะให้ดีให้แต่ละท่านเนี่ยทำตามที่อาจารย์แนะนำด้วย เพราะว่าคนเราเนี่ยอาจารย์คะอ้อยเคยอ่านหนังสือเขาบอกว่า คนเราเนี่ยการจำเนี่ยถ้าอ่านอย่างเดียวมันก็จำได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าสมมุติว่าอ่านแล้วแล้วเอาไปปฏิบัติหรือว่าทำตามด้วยเนี่ยความจำมันก็จะมากขึ้น
ที่น่าตกใจไอ้เรื่องนี้ที่คุณอ้อยยกมาเนี่ย
นะคะ ค่ะ
สมมติว่ายืนเลคเชอร์อยู่เนี่ยแล้วมีคนฟังอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกเขาจำเนื้อหาได้ประมาณ 5%
อืมอืม
แต่ถ้าเรามีการทำให้ดูเนี่ย
ค่ะ
มันจะจำได้มากขึ้นอีก
ใช่
หลายเท่าตัวแค่เลคเชอร์ไปบางคนใจไปแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่
นะครับบางคนไม่ได้อยู่กับเนื้อหา
ค่ะ
5% เองเราเลคเชอร์ไปชั่วโมงหนึ่งได้แค่5 นาที
อืม ได้แค่ 5% อืม
นะไม่ได้เยอะ
ค่ะ
นั้น วิธีที่เราจะสอนเนี่ยเราก็จะทำให้ดูด้วย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพูดแต่เป็นตัวหนังสือเนี่ยบางทีไม่ต้องจดฟังบางทีก็ทะลุหูซ้าย
มันนึกภาพไม่ออกอาจารย์
มันนึกภาพตามไม่ทัน
ถูกต้อง
ดังนั้นวิธีของเราเราก็อาจจะบอกว่าเราจะทำ
ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆช้าช้าๆไป
ค่ะ
นะถ้าไม่หมดภายในตอนนี้อาจจะต่อทีนึง
ค่ะ ก็อาจจะต่ออีกตอนหนึ่งนะคะ
นะครับ
อาจารย์8วิธีที่อาจารย์จะสอนเนี่ยทำได้ทุกเพศทุกวัย ทั้งหญิงและชาย
ส่วนใหญ่เนี่ย เขาเน้นคนอายุมากแล้วนอนไม่หลับ
อ๋อ
เน้นตรงนี้เลย
อายุมากแล้วนอนหลับได้ไหมล่ะ
นอนหลับได้ถ้าอยากทำก็มันก็ดูแลสุขภาพโดยทั่วไปมันเหมือนกับว่า
อ๋อ ค่ะ
ทำให้เลือดลมเนี่ยเดินก่อนที่จะนอนเดินให้คล่อง
เดินได้คล่อง อืม ค่ะ
แล้วค่อยเข้านอน
ค่ะ อาจารย์แต่ทำไมบางตำราเขาบอกว่าก่อนเข้านอนเนี่ยอย่าไปบริหารอย่าไปออกกำลังกายอะไรเพราะว่ามันจะทำให้ร่างกายมันตื่นขึ้นมามันนอนไม่ได้
อันนี้มันไม่ได้ออกกำลังกาย
อ๋อมันไม่ใช่เป็นการออกแรง
ไม่ได้ออกแรงแค่ถู
อืมอืม ค่ะ
สัมผัสเบาๆตามจุดในร่างกายนะครับ
ตามจุดต่างๆนะคะค่ะนะคะอ่ะเราไปเริ่มข้อแรกกันก่อนค่ะอาจารย์ข้อแรกนี่เอาจากตรงไหนก่อนอาจารย์
ข้อแรกก็ให้ ถ้าตามหลักแพทย์จีนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ถูที่ปลายนิ้ว
ถูที่ปลายนิ้วปลายนิ้วทั้งห้าเนี่ยนะคะ
ไม่3 นิ้วเอง
อ๋อ
นิ้วชี้ นิ้วกลางนิ้วนาง
ชี้กลาง นางทำไมแค่สามล่ะคะ
มัน3เส้นนี้มันจะขึ้นถึงสมองได้ค่อยสะดวกค่อนข้างจะสะดวก
ชี้ กลาง เออ
นะครับอันนี้วิธีทำก็คือนี่
ค่ะ
ตรงโคนเล็บเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ตรงปลายเล็บเนี่ยนะ
เอาตรงปลายเล็บค่ะ
ใช้มือเนี่ยนะ
ค่ะ
ถูแบบนี้นะฮะ
อ๋อถูกขึ้นอย่างนี้นะฮะนิ้วโป้ง
ถูแบบนี้ต้องมีอัตราความเร็วด้วย
อ๋อนะฮะ
นะครับให้วินาทีหนึ่งเนี่ย2 ครั้ง นิ้วเนี่ยนะ
อ๋อฮะฮะฮะ
วินาทีหนึ่ง2 ครั้ง
ค่ะ
นะ
นาทีหนึ่งกี่ครั้งอาจารย์
ก็คูณไป
ถ้าวิ <laughs> เอาเป็นว่าไวไวเข้าไว้
60 ไวเข้าไว้
ไวเข้าไว้นะ
นะ
ก็คือใช้ปลายใช้นิ้วโป้งของเราเนี่ยนะคล้ายๆแบบถูถูถูอย่างเงี้ยนะอาจารย์นะขูดขูดอย่างเงี้ยนะ
อันนี้ก็ต้องเหมาะ นะถู กดๆเร็วๆหน่อย
อ๋อเร็วๆหน่อยนะ
นะครับ3 นิ้วนะ
นิ้วชี้
วินาทีละ2 ครั้ง
นิ้วชี้นิ้วกลางแล้วก็นิ้วนาง
นิ้ว นะครับ
สองข้างไหมคะ
2 ข้าง2 ข้างนะครับ
สองข้าง เออ
เสร็จแล้วโปรเซสนี้ทั้งหมดประมาณ2 นาที
อ๋อทำทั้งหมด2 นาทีนะฮะ 2 นาทีนะฮะ
ทำทั้งหมด จะมากจะน้อยแล้วแต่ร่างกายคนนะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ย6 นิ้วถูไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นะถูเร็วๆถูเร็วๆจนรู้สึกเกิด
ค่ะ เออ
เกิดความร้อน
อันนี้เฉพาะนิ้วมือนิ้วเท้าด้วยไหมคะ
ยังฮะยัง
เอานิ้วมืออย่างเดียวนะไม่เกี่ยวกับนิ้วเท้านะถูปลายนิ้วมือนะเดี๋ยวบางท่านจะถูนิ้วเท้าด้วย
นิ้วมืออย่างเดียว เพราะว่า ถ้าคนที่เรียนแพทย์จีนมาเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีเส้นลมปราณเนี่ยที่มันจะขึ้นบนจากปลายนิ้วขึ้นที่หัว
อืม ค่ะ
นะจากหัวเนี่ยก็ค่อยลงข้างล่าง
อืม อืม
นี่เราก็จะเริ่มสตาร์ทจากตรงนี้ให้มันขึ้นหัวก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไล่จากหัว
ค่ะ
ลงข้างล่างพอไปถึงสุดแล้วค่อยกลับมาตรงกลาง
ค่ะ อ๋อรูปแบบ
นะครับ ทั้งหมดมันมี8ท่า
ค่ะอาจารย์ไอ้ถูนี่คือขูดไหม
นะครับ ไม่ใช่ขูด
ถูอย่างเดียว
ก็ถูอย่างเดียว
ไม่ต้องใช้แรงมาก
ให้เกิดรู้สึกมี ถูไปสักระยะหนึ่งเกิดความรู้สึกว่ามันความร้อน
อืม
และยังเหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานหรือว่าใครที่อายุมากแล้วรู้สึกว่า ปลายนิ้วชา
อ๋อเออบะแฟนรายการเราเป็นกันเยอะเวลาเป็นเบาหวานนะ
นะก็ถูอย่างนี้ปั๊บมันก็เลือดมันมาเลี้ยงเนี่ย
อื
มันก็ทำให้ปลายนิ้วชาเนี่ย
ม ค่ะ
ค่อยดีขึ้นด้วยแต่ถ้าปลายนิ้วชาก็อาจจะต้องถู
ค่ะ
ทั้งหมด5นิ้ว
อ๋อ
หรือว่าจะถูเลือกถูเฉพาะนิ้วใดนิ้วหนึ่งที่ชาก็ได้
อื
นะปลายนิ้วชานะครับ
มค่ะ ก็ทำประมาณ2 นาที
2 นาทีนะครับถัดจากนั้นท่าที่2เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ให้ใช้อุ้งมือหรือว่าตรงส่วนที่
อุ้งมือเราเนี่ยนะฮะ
ใกล้นิ้วโป้งตรงนี้
ค่ะ
นะครับ
ตรงโคนนิ้วโป้งตรงเนี้ยนะคะ
ถูหู
ถูหูถูขึ้นหรือถูลงอาจารย์ขึ้นลงขึ้นลงนะทำอย่างนี้นะ
ขึ้นลง ถูขึ้นถูลง แล้วต้อง ไม่ใช่ถูแบบนี้นะถูค่อนข้างมีน้ำหนัก
ค่ะ ค่ะ
พอเสร็จแล้วเนี่ยหูเนี่ยจะแดง
อ๋อ อ๋อ
หูจะแดงจะร้อน
ถูขึ้นลงอย่างนี้ไม่ต้องเร็วก็ได้นะอ่า
นะฮะ ถูขึ้นถูลง
อ๋อถูขึ้นถูลงนะคะ
ถูลงจะ ตอนแรกอาจจะไม่ถนัด
ค่ะถูหูนะฮะ
เคยมีคนแก่คนนึงอายุยืนมากแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
วันหนึ่งนวดหูวันละ10
ค่ะ
นาที2 ครั้ง
อืม
นวดมั่งดึงมั่งคึงมั่งกดมั่งเนี่ย
อือฮึ
จนหูเขาแดงเลยก็เคล็ดลับในการทำให้อายุยืนของเขาเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาไม่ทำอะไรเลยไม่กินอาหารเสริมด้วย
อืม อืม
แค่นวดหูอย่างเดียวนะฮะนวดหูอย่างเดียวทำให้หูเนี่ยเพราะว่าในหู
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าคนที่ไม่รู้
ค่ะ
ไม่มีความรู้เรื่องศาสตร์แพทย์จีนก็แค่ใบหู
ค่ะ น่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่ใบหูของแพทย์จีนในนี้ มันจะมีจุดฝังเข็มอยู่เยอะมาก
อืม
ย่อส่วน จุดในร่างกายเราทั้งหมดเนี่ย
ไม่อยู่ในหู
มาอยู่ในหู
อืม
นะครับแล้วถ้าบางคนเนี่ย ถ้าบ้านเราอาจจะสาวๆอาจจะรู้จักก็คือ
ค่ะ
การแปะเม็ดประกาศเพื่อ
ลดความอ้วนใช่ค่ะ
ลดความอ้วน นะฮะ ถ้าพูดถึงเรื่องหูกับเรื่องศาสตร์ของการรักษาแบบแพทย์จีน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาจะรู้เรื่องนี้ก่อนเพราะว่ามีอยู่ยุคหนึ่งเขาฮือฮามากในการที่จะแปะไอ้เนี่ยเม็ดประกาศนะครับ
ใช่ใช่ โอ้โห ใช่ใช่วัยรุ่นเกือบทุกคน
อัน นี้การถูหูเนี่ยมัน
ค่ะ
ให้สรรพคุณในด้านที่ว่าเรานวดจุดฝังเข็ม
ค่ะ
ที่มันอยู่ในตัวเราส่วนย่อส่วน
ค่ะ
ย่อส่วนตรงนี้
ถูขึ้นถูลงเนี่ยนะอาจารย์นะ
ถูขึ้นถูลงจะร้อนเลย
อ๋อกี่นาทีคะ
นะครับ ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยหูจะแดง
อื
นะควรจะทำก่อนนอนสักระยะหนึ่งสักก่อนสักชั่วโมง2
ม ค่ะ
ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วค่อย แล้วค่อยเข้าไปนอนนะครับ
อืม
วิธีทำก็ล้างมือให้สะอาดก่อนนะ
ค่ะ
แล้วก็หูถ้าหูไม่มีปัญหาอย่างอื่น
ค่ะ
ที่ติดค้างอยู่ตรงนี้ถ้าเป็นอาม่าอาจจะมีต่างหู
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอาม่าก็อาจจะต่างหูออกนะกงคงไม่สั่งใส่ต่างหูแน่นอน
อ่า อ่าฮะ
นะครับถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่อาจจะมีต่างหูนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะขอให้หูเนี่ยไม่มีวัสดุอะไรนะครับแล้วก็ถูขึ้นถูลง
ค่ะ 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 อืมค่ะ ค่ะ
นะครับขอให้มาเอาต่างหูออกก่อน
ค่ะ สักประมาณ5 ถึง 10 นาที
พวกนี้ทำไม่นานเพราะรวมๆกันแล้วเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ประมาณ 2-3 นาที
2 ถึง 3 นาทีนะคะ
เพราะทำนานเนี่ยคือทั้งหมด8ท่าเนี่ยนะ
ค่ะ
สำคัญอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับ
ตรงไหนคะ
อยู่ตรงความมีวินัยในการทำสม่ำเสมอทุกวันอย่าขี้เกียจ
ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ อื
แล้วจะได้ผลประโยชน์มันในอนาคตข้างหน้า
ม อืมอืมค่ะ
นะครับ แล้วถูขึ้นถูลงนะฮะประมาณ
ค่ะ
มันจะช่วยทำให้อะไรมันจะทำให้ คนแก่ที่หูตึง
อ๋อคนที่มีปัญหาเรื่องการรับฟังอะนะอาจารย์นะเสียงวีดวีดเสียง
คอยทำให้หูเนี่ย เสียงอะไรเนี่ยนะมันก็
อึ้งอึ้งอึ้งอะไรอย่างเงี้ยอู้อู้อย่างเงี้ยนะ
คือถ้าถูไปตรงไหนให้นึกอย่างนี้ง่ายๆว่าถ้าไปใกล้ตรงไหนใกล้อวัยวะไหนมันจะไปช่วยเรื่องนั้นสมมติว่าถูที่หู
อืม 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 อือฮึ
มันก็จะไปช่วยเรื่องหูตึง
อืมเข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ
ใช่ไหม ไปถูที่นิ้วมันไม่ใช่แค่นิ้วอย่างเดียวเนี่ยนิ้วมันสัมพันธ์ถึงสมอง
ค่ะ ค่ะ อืม
เหมือนกับคนจีนสมัยก่อนที่เขาเล่นเอาลูกเหล็กมาวางที่มือเนี่ย
อ่าใช่ใช่
มา วนๆอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ฝึกมือนะ
ใช่ อ๋อ
เขาไม่ได้ฝึกมือนะการที่เราจะขยับมือได้อย่างนี้เนี่ยนะฮะ
อืม
สมองเป็นคนสั่งทุกอย่างสมองเป็นคนสั่งหมด
อือฮึ
แม้แต่เราจะกระพริบตาเราจะทำอะไรเนี่ยสมองสั่งด้วยความรวดเร็ว
อืม
การที่เราเอา ผมมักจะให้คนไข้ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตที่พอเคลื่อนไหวมือได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอามะนาวที่บ้านมา2 ลูก
ค่ะ
นะไม่ต้องไปซื้อลูกเหล็กหรอกมันหนักเกินไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มะนาวมา2 ลูกแล้วก็วนพยายามเอาใจเราเนี่ยบังคับมะนาวเนี่ยให้จากอยู่ข้างหน้ามาอยู่ข้างหลังโดยมือไปด้วย
อืม อืม
เป็นการฝึกมือ ฝึกมือไปด้วยฝึกสมองไปด้วยเพราะสมองเป็นคนสั่งทุกอย่าง
อ่ะ อ่ะฮะ เออ
เห็นไหมว่าเขานั่งดูโทรทัศน์ไปเขาเอาอะไร2 3 2ลูกมาควง
เออ
บางคนที่คล่องหน่อยโอ้โหลูกอย่างกับลูกเปตอง
ลูกใหญ่เลยอาจารย์ใช่เคยเห็น
นะฮะแล้วมันล้นมือออกมาแล้วเขาสามารถเลี้ยงอยู่บนมือได้
ใช่ ใช
แล้วเขาไม่ต้องใช้จิตไปบังคับคือมันเหมือนกับ
่
automatic
มันชำนาญไปแล้ว
เขานั่งคุยกับเราไปเขาก็หมุนไป
อืม
การหมุนอย่างนี้เป็นการฝึกสมอง
ก็เหมือนกับเด็กวัยรุ่นที่ชอบหมุนหมุนปากกาอาจารย์อย่างนั้นด้วยใช่ไหมฮะโอ้โหหมุนกันเป็นแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลย
อันนั้นใช่ อันนั้นก็ใช่ แต่อันนั้นมัน หมุนปากกาเพื่ออย่างอื่น
อืม
คือใช้ความคิดแล้วก็หมุน นะหมุนบางคนรู้เปล่าว่าประเทศไทยแชมป์โลกไหนเนี่ย
อืม ใช่ใช่อ้อยเคยเห็นเด็กผู้ชายตัวเล็กนิดเดียวเอง
ไอ้ปากกาเนี่ยนะ คือชาติอื่นไม่เคยหมุนบ้านเหมือนบ้านเรานะบางคนหมุนจนคล่องมากเลยบางคนหมุนจากไล่จากนิ้วนี้มานิ้วนี้กลับไปกลับมาเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่ อ่าใช่กลับหน้ากลับหลังได้หมดเลย
คนไทยเก่งมากเลยในเรื่องบางเรื่องที่คนอื่นไม่เก่งอ่ะนั่นคนไทยเก่งมากนะครับ
ใช่ <laughs> อ่า ค่ะค่ะ
ไอ้เรียนหนังสือไม่เรียนอ่ะสอบ ไม่กลางข้อสอบก็หมุนไปหมุนเก่งมากนะ
แต่หมุนปากกาเก่งมาก อ่า
ก็การใช้มือเนี่ย
ค่ะ
เป็นการที่เกิดจากสมองเป็นคนบังคับ
อ
งั้นการที่นวดนิ้วเนี่ย
ืม ค่ะ
มันไม่ใช่แค่ ไปที่นิ้ว ให้นึกว่า
ไม่ใช่บริหารปลายนิ้วให้ที่มันชาให้มันดีขึ้น
มันไปถึงสมอง
แสดงว่าใครที่มีปัญหาแล้วก็กลัวเกี่ยวกับเรื่องของอัลไซเมอร์หรือความจำอะไรพวกเนี้ย นะคะก็สามารถใช้ตรงเนี้ยด้วยได้เหมือนกันถูกไหมคะอาจารย์
ส่วนใหญ่เราแนะนำนะส่วนใหญ่เราแนะนำว่าคนแก่ที่ป้องกันอัลไซเมอร์เนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเราคงไม่ไปบอกว่าให้ไปถักไอ้เนี่ยนะ crochet knitting อะไรนะ
<laughs> อ่าอ่าอ่าฮะ
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเราก็แนะนำนะว่าถักเพราะการถักเนี่ยมันต้องใช้สมองคิดการที่จะสร้างให้มันเป็น
ค่ะ ถูกต้อง
frame เป็นโครง
ถูกต้องใช่
แล้วคนแก่บางคนใจดีมากเลยคือไปถักหมวกไปถักอะไรให้กับพระ
ใช่ค่ะใช่
คือเป็นยังไงนะ
ใช่ค่ะใช่
คือนอกจากได้ทำบุญด้วย
ค่ะ
ตอนที่ถักเนี่ยได้ฝึกสมองด้วย
ค่ะ
แล้วมันทำให้จิตใจเนี่ย
มันนิ่งด้วยสงบด้วย
หนึ่งจิตใจนิ่งนะอารมณ์ไม่พุ่งพล่านนะ
อืม ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วมันได้ทำสมาธิกลับมาตรงนี้
ใช่
สมองได้ใช้งาน
อ
สามคืวามดีที่คิดว่าจะทำเพื่อพระเนี่ยนะ
ม ค่ะ
มันจะหลั่งฮอร์โมนทำให้ร่างกายเนี่ย
ค่ะ
ไม่เป็นมะเร็ง
ใช
แต่ยัง่ไม่มีการพิสูจน์นะส่วนใหญ่นะถ้าเราสมมติว่าเราอยู่ในช่วงของ
อ่ะฮะ
แห่งความปิติความสุขเนี่ยนะ
ค่ะ
ร่างกายมักจะไม่ค่อยเซลล์มักไม่ค่อยกลาย
อื
ใน
ม
paper การศึกษาของบางมหาลัยนะ
ค่ะ
ว่านี่มีพูดถึงตรงนี้ดังนั้นการที่ผู้หญิงนั่งถักอย่างนี้เป็นการฝึกสมองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฝึกสมอง
อืม ค่ะ
แล้วก็จิตใจด้วย
ค่ะอาจารย์อย่างการถูนิ้วเนี่ยโอเคเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าการถูนิ้วเนี่ยไอ้เส้นต่างๆที่นิ้วเนี่ยมันส่งไปถึงสมองได้มันเหมือนกับเป็นการบริหารสมองได้เหมือนกันใครที่กลัวเรื่องอัลไซเมอร์หรือว่ากังวลเรื่องความจำก็ใช้การบริหารตรงนี้ช่วยพาร์กินสันก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
นะครับ พาร์กินสันยังไม่เคยมีการพิสูจน์แต่ว่าถ้าทำแล้วถ้าสามารถทำได้ตัวเองไม่มีข้อเสียอะไร
อืม อ่าใช่ใช่
นะครับ ที่ให้นวดเน้น2 3 นิ้วเนี่ยเพราะว่าถ้าในศาสตร์แพทย์จีนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะนิ้วกลางกับนิ้วนางเนี่ยนะ
ค่ะ
มันไปถึงหัวใจ
อ๋อกลางกับนางเนี่ยนะอาจารย์นะ
ครับกลางเนี่ยเยื่อหุ้มหัวใจ
กลางเนี่ยนะนิ้วหัวใจแล้วนิ้วนาง
เยื่อหุ้มหัวใจแล้วก็นางเนี่ยเส้นหัวใจโดยตรง
ค่ะ มีหน้าล่ะเขาใส่แหวนนิ้วนาง <laughs> เกี่ยวหรือเปล่า
ไปถึงใจแต่ว่าจริงๆใจเนี่ยถ้าคนอื่นก็อาจจะเถียงว่าเอ้ยมันไปนิ้วก้อยต่างหากนิ้วก้อยเป็นใจ
อ่า ค่ะ อืมค่ะ
แต่ว่ามันมีเส้นปะที่เชื่อมมาถึงนิ้วนาง
ค่ะ
ถ้าคนที่เรียนฝังเข็มอาจจะมาโทษผมว่าเฮ้ยสอนผิดแล้วไม่ใช่
ค่ะ
นะครับมันมี
อืม
ใจเนี่ยมันนิ้วก้อย
ค่ะ
แต่ว่ามันมีเส้นปะเชื่อมมาถึงนิ้
นิ้วนางได้
วนางได้
ค่ะ
งั้นการนวดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณขยันนวดมากกว่า3นิ้วที่ผมบอกก็ไม่เสียหาย
ค่ะ ค่ะ อ๋อเพราะว่ากำลังจะถามอาจารย์ว่าตอนแรกก็จำได้ว่าเป็นชี้กลางนาง3
ได้
นิ้วแต่พอทำไปทำมาแต่ละท่านอาจจะเริ่มสับสนว่าเอ๊ะสรุปแล้วมันนิ้วไหนก็อาจจะเล่นทั้ง5 นิ้วเลยไม่ว่ากัน
ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน
นะอาจารย์แล้วทำไมอาจารย์เอาแค่ปลายทำไมไม่ถูอย่างนี้ทั้งนิ้วอ่ะ
คือว่าปลายเนี่ยถ้าเป็นศาสตร์แพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นการเชื่อมระหว่างปลายประสาท
อ
สังเกตไหมืว่าเวลาเราไปเจาะเลือดเนี่ย
ม ค่ะ
เพื่อตรวจเลือดหรือว่าเพื่อ เพื่อบริจาคเลือดเนี่ย
ค่ะอืม
ตรงปลายนิ้วเนี่ยเจ็บที่สุด
ค่ะ ถูกต้อง
เวลาเราฝังเข็มเนี่ยปลายนิ้วก็เจ็บที่สุด
อืม
มาเจาะเลือดตรงนี้กลับเจ็บน้อยกว่างั้นการเลือกที่ปลายเนี่ยมันได้
อืม
ไปที่ปลายประสาทของหมอแผนปัจจุบันด้วย
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นอกจากปลายประสาทของเราก็คือเส้นลมปราณของแพทย์จีนด้วย
เออค่ะนะคะ
มันได้สองความหมาย นะ แทนที่จะเป็นนวดทั้งนิ้ว
ค่ะ อ่าใช่ค่ะนะคะอ่ะก็ได้2วิธีนะคะ
นะครับ
8วิธีป้องกันโรคเพื่อที่ทำให้เรามีอายุยืนอาจารย์บอกว่าคำว่าอายุยืนเนี่ยต้องยืนอย่างมีคุณภาพด้วยนะคุณภาพก็คือไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะไม่ใช่ว่าอายุเราทำให้อายุเรายืน 70-80 แต่ว่าต้องนอนอย่างเงี้ยอาจารย์ก็ไม่เหมาะเนาะหรือไม่อย่างนั้นก็เจ็บไข้ได้ป่วยก็คงจะอย่างนั้นไม่อายุยืนจะดีกว่าถูกไหมคะอาจารย์สอนอยู่2ข้อละแต่ละท่านลองทำตามดูนะคะข้อแรกอาจารย์บอกว่าถูนิ้วนะถูที่ปลายนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางทั้งสองมือนะคะทั้งสองมือเลยแล้วก็วิธีที่2ก็คือการถูข้างๆหูขึ้นลงอย่างเงี้ยนะคะ
นะ ครับ หูใบหูเลยฮะใบหูนะฮะ
ใบหูนะคะ ประมาณสัก 2-3 นาทีนะคะยังมีอีกหลายวิธีนะคะแล้วก็ท่านใดที่อยากจะขอคำแนะนำเพิ่มเติมก็โทรศัพท์มาพูดคุยกันได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 026893673 นะคะ 026893673 พักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาวิธีที่เหลือนะคะที่จะทำให้เรามีอายุยืนค่ะ